ประจุม ประชุม สงเกรียม สงคราม จุมเรียบสัวนะครับผมนะครับ และวันนี้นะครับผมหลังจากที่เราได้ห่างหายจากกันก็หลายวันนะครับ ก็กลับมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นคลิปที่วันนี้ผมจะขอนำเสนอคำศัพท์ที่มันมีความคล้ายนะครับ ระหว่างภาษากัมพูชาหรือภาษาเขมรกับภาษาไทยเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีคำอะไรบ้างที่มันมีความคล้าย แล้วอยากให้ทุกคนสังเกตดูว่าถ้าทุกคนได้เรียนรู้ภาษาเขมรว่าได้มีโอกาสไปอ่านนะอ่านออกนะครับ ก็จะรู้ว่าภาษาเขมรกับภาษาไทยเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีความคล้ายคล้ายคลึงกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีคำอะไรบ้างนะครับนะครับคำแรกที่จะนำเสนอก็คือคำว่า ปรจุม ปรจุมนะครับ ลองคิดดูว่ามันมีความคล้ายกับคำไหนของภาษาไทยเรานะครับ ปรจุม ก็คือ ประชุมนั่นเองนะครับคำที่สองนะครับผมคำว่าสองเกรียมสองเกรียม คล้ายกับคำว่า สงครามนะครับ สงครามคำที่สามนะครับ เจยจุมเนี่ย ลองพูดตามก็ได้ครับผม เจยจุมเนี่ย คล้ายกับคำว่า ชัยชนะ คล้ายกับคำว่า ชัยชนะ ถูกต้องไหมครับคำที่สี่ก็คือคำว่า สนายสนายคล้ายกับคำไทยก็คือ เสน่ห์เสน่ห์นะครับ ออกเสียงว่าสนายสนายลองพูดตามนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะมีเสียงที่มันกึ่งกึ่งกลางๆระหว่างสระอากับสระแอนะครับสนายนะครับผม แล้วก็อีกคำหนึ่งที่มันคล้ายกันก็คือสนายหาสนายหาภาษาไทยเราก็คือเสน่หานั่นเองนะครับผม และคำสุดท้ายก็คือคำว่าพระภาษาเขมรจะออกเสียงว่าเปรเปรนะครับ และอีกหนึ่งคำที่มีความคล้ายมากเลยก็คือคำว่า เปรโมหากษัตริย์ เปรโมหากษัตริย์ อันนี้มันตรงตัวมากเลยครับผมก็คือคำว่าพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวทุกคนลองไปฟังแล้วก็ลองพูดตามอีกทีนะครับ ว่าจะออกเสียงยังไงให้ถูกนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสามารถพูดได้แล้วก็ลองดูนะครับ ภาษาเขมรง่ายๆจริงๆนะฮะโอเค แล้วก็ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็สามารถติชมได้นะครับผม แล้วก็รบกวนนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จุมเรียบเลีย